ก็ในวันที่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
มันคือวันที่เกิดจากความพึงพอใจของทั้งคู่แล้ว
มันมันก็มีแต่มันมีน้อย
มันจบกันตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อ่ามันมันก็มีน้อยที่ว่าแบบบางทีไปดูในหนังสือมาไปดูในนู้นมาแต่เราก็มันลึกซึ้งเราจะอธิบายว่าเฮ้ยมันบางทีมันเป็นคอนเทนต์เขาบางทีอ่ามันเป็นราคานะตอนนั้นช่วงนั้นบางทีมันของคุณมันหลังยันนี้นะมันคนละยันกันอันนี้ปูโต๊ะนะของคุณตะกรุดดอกเดียวมันห้ามือ
เออ อืม อืม เออ อืมอืม ครับ อืม อืม
อ่าตะกรุดสองดอกมันขายได้แสนห้าคุณไปดูแสนห้าคุณรู้เปล่าว่ามันตะกรุดก็เขาไม่ใช่เซียนไงพูดไปเขาก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่มันแต่มันเล็กน้อยนะมัน
อืม อา อาๆ ๆอาๆ ๆๆก็ปล่อยไปมันมันมันเป็นเรื่องที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับ
อ่ามันมันเล็ก ใช่แต่ที่แต่ที่ผมชอบเนี่ยคือคนเนี่ยแบบ เวลาอารมณ์แต่มันไม่ได้มีทุกเคสนะบางเคสมัน
อือ ๆ ๆ
คนที่ว่าพระที่เขาประเมินมาเท่านี้แล้วขายได้เกินเนี่ย
ครับ
ผมว่ามัน มันเหมือนอารมณ์ที่ว่าเราให้ตังค์เด็กปั๊มพันหนึ่งแล้วเขาอึ้งอ่ะ
อืม
อ่ามันเหมือนกับว่าเราซื้อของป้ายี่สิบแต่เราให้แบงค์ห้าร้อยแล้วบอกป้าไม่ต้องทอนอย่างเงี้ยอ่ามันอารมณ์เดียวกันแววตาเขาเขาดีใจอะไรเงี้ย
อืม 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 ครับ ครับ